สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
กูคือลูกทุ่ง ซิงเกิลใหม่จากลูกทุ่งสาวเสียงหวานอัมพร แหวนเพชร กระแสปังมากค่ะ โดยเฉพาะในแอปพลิเคชัน TikTok ยอดวิวทะลักทลายมากๆ งานนี้เราไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงซิงเกิลนี้กันค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดนั่นก็คือเพลงกูคือลูกทุ่ง ซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆเนาะ ก็คือแบบพอทำออกมาแล้วรู้สึกว่ากระแสตอบรับ มัน มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ วิวมาเยอะมากนะคะ เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็
อือฮึ
อุ๊ย มันมาได้ยังไง คนดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ พูดถึงการอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งสืบสาน คนรุ่นใหม่เนี่ยจะอาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงลูกทุ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็พ่อเพลงแม่เพลง ถ้าวันหนึ่งท่านลาลับไปอย่างเงี้ย แล้วใครจะเป็นคนสืบ สืบทอดสืบสาน อ่า ความเป็นลูกทุ่งอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงเขาเรียกว่าเพลงแถมก็ว่าได้เนาะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ไปอัดเพลงเนี้ยมันคือเพลงอีกเพลงนึง ซึ่งเป็น อ่า บทเพลงวัดนะคะ ชื่อเพลงสะพานบุญเจ้าคุณสวีเดน แล้วก็ได้เพลงเนี้ยมาเป็นเพลงแถมอีกหนึ่งบทเพลง ซึ่งอาจารย์ก็ให้มาฟังมาซ้อมแค่ไม่กี่วันเอง ก็เลยบอกเออ
อือฮึ
อาจารย์ อาจารย์อยากให้ร้องเพลงนี้ ไม่คิดว่าแฟนเพลงจะให้การต้อนรับ แล้วก็ให้ความสนใจในการ เอ่อ ความเป็นลูกทุ่ง การอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอ้พอลง TikTok ไปเนี่ย ชั่วแค่ข้ามคืนเนี่ย วิวมาเป็นแบบเป็นแสนเลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มีคนฟังแล้วก็ชอบในบทเพลงเพลงนี้ แล้วก็เอามาเล่นกันมากๆใน TikTok นะคะ feedback ที่คอมเมนต์มาก็ โอ้โห ต้องบอกว่าขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok ไลน์ ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็จะมาบอกให้กำลังใจว่า โอ๊ย เพลงนี้ดีมาก ทั้งดนตรี ทั้ง เอ่อ เนื้อหาสาระของเพลง แล้วก็มิวสิกวิดีโอที่เป็นอะไรที่มันแหวกแนวที่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน โอ้ อยากจะบอกว่าพี่ส้มแบบโทรมาบอกว่า อุ๊ย เห็นหนูออกงานตั้งแต่ไปกับ อาจารย์เทวัญทรัพย์แสนยากร ตั้งแต่ตอนนู้น พี่ส้มมีเซนส์ว่าพี่ เอ่อ หนูจะต้องกลับมาดังอีกแน่นอน นี่เป็นคำพูดของพี่ส้มเช้งสามช่าเลย
อือฮึ
หนูกลับมาดังอีกแน่นอนสำหรับบทเพลงนี้ พี่ชอบมาก นี่แกพูดอย่างนี้เลยนะ นี่พูดแล้วยังขนลุก แกบอกเนี่ยพี่ฟังแล้วพี่ขนลุกมากเลย แล้วแบบฟังทีไรเนี่ยพี่ฟังแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ แล้วขนลุกเนี่ย ขนลุกเลย แล้วก็บอกว่าขอ cover ได้ไหม ขอเพลงนี้ไป cover ได้ไหม เลยบอกพี่ส้มจัดไปเลยค่ะ จัดไปเลย อยากได้ยิน เอ่อ เวอร์ชันพี่ส้มเหมือนกันนะคะ ก็เลยบอกประมาณนี้
อืม
แกพูดเราก็ยังขนลุกเลยบอกว่า อุ๊ย ชอบเพลงนี้มาก ฟังแล้วน้ำตาจะไหล ก็คือเอาไป cover ได้เลย ไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ แต่ว่าขอให้เขียนว่า cover แค่นั้นเอง
มีลงคาราโอเกะในช่อง YouTube ให้โหลดฟรีด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกคนบอกอยากร้อง แล้วก็บอกว่า เออ มี มีซาวให้ร้องไหม มีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องทำคาราโอเกะให้ ให้แฟนเพลงได้นำไปร้องกันค่ะ
มีฐานแฟนคลับใน TikTok เพิ่มไหมแบบแฟนคลับใหม่ๆเด็กๆอะไรเข้ามาเยอะไหมคะเข้ามาทักทาย
ก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้ประมาณ เอ่อ จะเป็นล้านละ วิวน่าจะเป็นล้านแล้วในนั้นน่ะ แล้วก็ เอ่อ แฟนเพลงที่เข้ามาคุยในนั้นน่ะ เยอะมาก ต้องขอ ต้องบอกตรงนี้เลยว่าขออภัยสำหรับมิตรรักแฟนเพลงทุก ทุก เอ่อ ทุกๆช่องทางก็แล้วกันเนาะ ตอบคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆ เพราะว่าเราเป็น เป็นคนทำอยู่คนเดียวเลย เพราะว่าเราไม่มีแอดมินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอบด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ก็ต้อง เอ่อ ขออภัยแฟนเพลงทุกๆคนด้วย ถ้าตอบไม่ทันตอบไม่หมดนะคะ ดีใจ ดีใจที่ เอ่อ แฟนเพลงทั่วประเทศยังให้การต้อนรับกับเพลงลูกทุ่ง แล้วก็การอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยนะคะ ขอฝากผลงานเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะคะ กูคือลูกทุ่ง ซึ่งเป็นผลงานใหม่ล่าสุด ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบสานเพลงลูกทุ่งเอาไว้นะคะ จะได้อยู่กับพวกเราชาวลูกทุ่งไปนานๆนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดีแต่กูมีน้ำใจ
คนลูกทุ่งยังไงยังไงก็ยังคงฟังเพลงลูกทุ่งอยู่วันยังค่ำเชื่อว่าเพลงลูกทุ่งต้อง Never Die ไม่มีวันตายแน่นอนค่ะ
คำพูด คำจากูพูดแต่ภาษาไทยลูกทุ่งลุยนา
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
มันอยู่ทุก
ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย